วันนี้เราจะมาโชว์เรื่องเหี้ยๆกันครับโอเคครับ
ครับผมครับ
เรื่องเหี้ยไว้ใจหอยครับ
มีบางอย่างในซีรั่มของตัวเงินตัวทองเนี่ยที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่ก่อโรคในมนุษย์ได้ สวัสดีครับ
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 ผมรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.จิตรกมลธนศักดิ์ครับหรือเรียกผมหมอต้นหรืออาจารย์ต้นก็ได้ครับปัจจุบันผมเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับ
ก็ตามพันธกิจอาจารย์ก็จะมีงานสอน งานรักษาสัตว์แล้วก็จะมี งานวิจัยที่เป็นภารกิจหลัก3อย่างครับผม
ครับ ชอบที่สุดชอบรักษา
แรกสุดเลยแล้วก็ทำงานมา20 ปีเนี่ยนะครับ วัวนม
อืม
ก็อยากที่จะ ทำงานด้านวัวนมแล้วก็ผลิตน้ำนมที่มันมีคุณภาพสูงๆให้คนไทยดื่มแต่พอวันหนึ่ง ได้ไปจับสัตว์ชนิดหนึ่งขึ้นมา
อะไรฮะ
แล้วก็เลยหลงไหลเป็นชนิดที่2ก็คือเหี้ยครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนฮะห้ามชี้ฮะ คุณหมอห้ามชี้ผมสิฮะ
น้อง เมื่อกี้คุณหมอแค่ทำมือมาเฉยๆเราสามารถเรียก
อ๋อ
เขาได้ว่าตัว
มันขึ้นอยู่กับคนเรียกน้องโตอยากสุภาพสุภาพหน่อยเรียกตัวเงินตัวทองก็ได้แต่พี่อ๋อยเนี่ยเรียกเหี้ย
อ๋อ
เรียกเฮียเลยครับเรียกได้ฮะแหม
ดีสุด ครับ
โอ้
แล้วทำไมถึงหลงไหลในตัวเหี้ยครับ
เมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยบังเอิญเนี่ยเผลอไปช่วยเหี้ยตัวแรกขึ้นมานะครับเสร็จแล้วด้วยความที่ตัวเองก็อาจจะกลัวกล้า
อ่า
ก็ให้รปภ.ที่ในมหาลัยละแวกนั้น 4-5 คนช่วยผมหน่อยช่วยลากขึ้นมาจากน้ำหน่อยถ้าอยากให้ผมดูว่าเขาเป็นอะไรผมจะดูให้
ครับ
ทีนี้รปภ.ลากขึ้นมาเสร็จพอเอาลงมาถึงเนี่ยตอนแรกเขาดูไม่โอเคแต่พอเอาขึ้นมาเขาหายซะงั้นอ่ะเขาก็ดิ้นตุบๆทุกคนก็แบบ
อืม อืม
กระเจิงพูดง่ายกระเจิงแต่มันอยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ
อ่า
แล้วก็มีความสงสัยหลายๆอย่างว่าเฮ้ยปกติเนี่ย สัตว์ชนิดนี้อยู่ในที่สกปรกมันก็ไม่ป่วย
อืม
อยู่ๆดีๆวันนี้จะมาหาผมเนี่ย มันต้องไม่ไหวแล้วล่ะ
อืม
แต่เรายังมีข้อมูลไม่พอ ก็เลยเป็นความหลงไหลมาก็คือตรงที่ว่าอ่ะถ้างั้นเนี่ยอยากจะรู้ว่า ในร่างกายเขาเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันยังไงเขาป้องกันโรคยังไงคือศึกษาเพิ่มเติมอะครับน้องเหี้ยเนี่ยมีประโยชน์มากในเรื่องระบบนิเวศ
ครับ อืม
อืม
นะฮะ
และวันนี้นะครับจะพาไปดูส่วนหนึ่งของการวิจัยทีมของอาจารย์ต้นว่าศึกษาน้องเหี้ยอย่างไรครับทีมงานครับขอชมภาพครับ อาจารย์ต้นมีเป็นคณะเลยถูกไหมครับในการทำงานตรงนี้
ครับก็เราก็ต้องเซต คณะทีมวิจัยมานะครับก็ในหนึ่งโครงการนี้ก็คือทีมวิจัยผมก็ยังในนี้ประกอบด้วยมีทั้งนักวิทยาศาสตร์มีอาจารย์ด้วยแล้วก็มีนักศึกษา นักศึกษาที่มาทำงานกับเราก็จะมีทีมของกรมอุทยานเนี่ยมาช่วย support เรามาช่วยคือเราทำเรื่องถูกต้องอ่ะเขาก็จะมีทีมของเขามาประกบกับเราอีกทีหนึ่งถ้าให้เจ้าหน้าที่เขาจับเนี่ย มันก็จะดู
มันถูกต้องกว่า
ถูกต้องกว่าก็อาจจะทำให้เขาเครียดน้อยกว่าเพราะ ตัวเงินตัวทองพวกนั้นก็จะน่าจะคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่พวกนี้ทั้งกลิ่นทั้งอะไรด้วยครับ
โอ้ย เจอแล้วครับ ดูตัวใหญ่มากนะครับ
ถูกก็จะเวลาเราทำงานก็จะประมาณนี้ครับจะเจอทั้งดื้อก็มีไม่ดื้อก็เยอะนะครับ
แรงเยอะมากครับ
ฮะ ประมาณนั้น
ต้องคล้องส่วนหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับคล้องส่วนหัวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าจับหางให้ได้ก่อนคล้องหัวให้ได้ก่อน จะสังเกตว่าตัวเอาจริงๆนะถ้าถามผมเทียบกับจระเข้ก็ตัวเล็กกว่ากันมากแต่พละกำลังเยอะฮะเนี่ย <laughs> กำยำผู้ชายทั้งนั้นเลยนับดูก็เยอะ
โอ้ตรงๆ คือ แรงของน้องๆจระเข้นะนี่คืออาจารย์กำลังสูบเลือดเขาออกมาใช่ไหมครับ
ครับ ถูกครับเจาะเลือดจากหางครับครับ
อาจารย์ครับอาจารย์บอกทีมงานผมว่าหนทางอีกยาวไกลเลยกว่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์เจออะไรแล้วบ้างครับจากการนำเขามาทดลองมาวิจัย
ก็เจออยู่บ้างแล้วว่า มีบางอย่างในซีรั่มของตัวเงินตัวทองเนี่ยที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่ก่อโรคในมนุษย์ได้แล้วก็บังเอิญไปเจออีกว่า เซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในคนเราเนี่ย
ครับ
บางชนิดอีกเหมือนกันนะครับก็สามารถยับยั้งได้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เห็นสิ่งที่เพิ่งจะเจอเบื้องต้นเลยครับอีกนานครับยังต้องอีกหลาย step เลยครับ
อีกไกลนะครับแต่พบว่าเห็นประโยชน์เบื้องต้น
ครับ เราเห็นว่าเหมือนกับว่าเราเห็นว่า ในแก้วใบนี้
ครับ
มันมีเพชรแน่ๆไม่พ้นแก้วใบนี้แล้วแต่เราต้องหาเพชรเม็ดนั้นให้เจอนั่นเอง
ต้องหาวิธีเจีย
ใช่ต้องหาใช่ที่ใช้งานได้คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปหาตุ๊กแกหรือจระเข้อื่นแล้วเราจะเล่นกับตัวนี้อันนี้
ให้ได้เหลี่ยมที่นำมาใช้งานได้ ครับ
คือ step แรกที่เราเจอคือเราจะเอาตัวนี้แหละ นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเดินทางต้องวางแผนกันด้วยแล้วก็ค่อยๆเดินทางไป
เป็นเล่นไปนะครับท่านคณะกรรมการครับวันนี้เห็นเขารู้สึกรังเกียจเขาอ่ะอีก50 ปี100 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะทำให้มนุษย์สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ก็เป็นได้
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้นะครับ
ก็เป็นไปได้ครับ
และที่นี่คือบ่อสัตว์เลื้อยคลานครับ
ครับ
หรือชื่อเล่นๆเราเรียกตรงนี้ว่าคืออาณาจักรของเหี้ยครับ
ครับ
อืมอุ๊ยวิ่งเล่นกันน่ารักเลยอ่ะ
ฮะ วิ่งเล่นน่ารักนี่ก็รอดขาทีมงานอีกเนี่ย ครับเราลองเดินไปดูหน่อยว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงนะครับ เรา เจอแล้วไม่ได้อยู่กันน้อยๆคุณลองตามเข้ามานะครับเนี่ย
เฮ้ย
ครับเขาก็อาศัยขึ้นเข้าไปหลบอยู่ในพุ่มไม้พวกนี้เขาเป็นสัตว์เลือดเย็นอุณหภูมิเขาเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ
อ๋อเขาต้องการปรับอุณหภูมิ
ครับ
ให้ร่างกายเขาเนาะ
ครับ อันนี้เขาก็นอนพักตามปกตินะครับ
โอ้โห
คล้ายๆคล้ายๆกิ้งก่านะพอถึงเวลาพักอะไรเนี่ยเขาก็อยากที่จะอยู่ในที่ที่สูงไว้ก่อนเพราะว่าคอยระแวดระวังภัยช่วงประมาณ 11 โมงจะเที่ยงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกอหญ้าเป็นที่ที่เขา ต้องการเป็นอันดับถัดไปแล้วถ้าเขาไม่ต้องการที่จะตากแดดเขาก็จะหลบ ตามกอหญ้านะครับ
นั่งทับนอนทับกัน
โอ้นี่คือหลากหลายเลยนะครับ
เยอะครับเยอะเหี้ยเนี่ยก็จะขุดรูอยู่แล้วอยู่กันอย่างเงี้ยครับในรูนี่อาจจะไม่ได้มีตัวเดียวอาจจะยัดกันอยู่หลายตัว
อาจารย์เดาว่ากี่ตัวฮะ
อันนี้ก็คือว่าไอ้เจ้าตัวใหญ่เนี่ย เห็นไหม My God สำหรับตัวเงินตัวทองเนี่ยถ้าเราโดนกัดนะครับเนี่ยในน้ำลายเขามีเชื้อแบคทีเรียเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงรีบไปหาหมอแล้วก็ฉีดยากันบาดทะยักก่อน
รู้จักกับน้องผ่าน VTR มาเยอะแล้วได้เวลาเชิญน้องปรากฏตัวบนเวที
ฮะ ดีครับ
ครับ
โอ้โห
และคนที่พามาคือคุณเจมส์นะครับขอบคุณคุณเจมส์ด้วยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
คือว่าเรื่องที่อย่างนี้ต้องไว้ใจใครนะครับ
ครับไว้ใจพี่หอยครับ
อันนี้ชี้นำ อันนี้ชี้นำ
อันนี้ขยี้
ส่งซิกส่งซิก
โห คุณโตคุณไม่ชอบผม
1 2ชี้ครับ
ผมไม่ต้องชี้หรอก มีการชี้นำ สำหรับผมไง
พี่กังวลไหม
อะไรนะ
พี่จะได้สิทธิพิเศษซึ่ง
เฮ้ยผมไม่รู้สึกว่าผมพิเศษขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะ
นี่พี่สิทธิ์ของพี่
ผมไม่ค่อยอยากจะชี้พี่เลยนะ
ครับผมเต็มๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
เรื่องเหี้ยไว้ใจหอย
ตากล้องต้องเร็วนิดนึงนะครับพี่หอยจะบันทึกภาพนี้ไว้พี่หอยตรงนี้ดีไหมครับ
โอ้ย
ผมนี่อิจฉาพี่จริงๆ
อะไรนะ
ผมเชื่อว่าโตก็อยาก
เอาสิอิจฉาไปถ่ายสิ
ผมว่าโตอยากพี่
ใช่มันไม่กี่ครั้งนะครับที่เราจะได้มีโอกาสถ่ายรูปได้ใกล้ขนาดนี้นะครับ
พี่แล้วพี่นึกภาพพี่อยู่กับเฮียตากล้องพร้อมครับทีมกล้องพร้อมครับ
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นพวกเรา เขาเครียดเขาเครียด
เดี๋ยว ผมทำท่าให้อะ
เฮียแล้วไง เฮียแล้วไง
และนี่คือรางวัลพิเศษของพี่หอยครับ
หมายถึงมือขวาใช่ไหมเออ
สุดยอดพี่หอย
อะไรนะ
สุดยอดพี่หอย
สุดยอด
อะไรนะ
สุดยอดสุดยอดขืนไว้
สวยมาก
โอเคนะ
สุดยอด
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ